สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับวันนี้พี่น้อง วันอาทิตย์ ที่3ในเทศกาลปัสกานะวันอาทิตย์ที่3แล้วก็เป็นวันที่23 เมษายน 2023นะครับก็เป็น โอกาสที่เราทำให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นวันพระเจ้านะครับวันนี้จะนำเอา บทอ่านจากบทความ ป้องกันคริสตชนโดยนักบุญยุสตินมรณสักขี เรื่องคล้ายๆกับเมื่อวานนั่นก็คือเรื่องของศีลมหาสนิทเรื่อง การบูชาศีลมหาสนิทนะครับท่านนักบุญยุสตินก็เขียนไว้บอกไม่มีใครสามารถมีส่วนร่วมในศีลมหาสนิทกับเรานอกจากผู้ที่เชื่อว่าสิ่งที่เราสอนนั้นเป็นความจริง ทั้งได้ชำระล้างบาปของตนในน้ำแห่งการเกิดใหม่ของศีลล้างบาปแล้วและเจริญชีวิตตามหลักธรรมที่พระคริสต์เจ้าได้ประทานแก่เรา เราไม่ได้รับฟัง และเหล้าองุ่นในศีลมหาสนิท เหมือนกับว่าเป็นอาหารและเครื่องดื่มธรรมดาเพราะเราได้รับการอบรมมาว่าพระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่ของเราได้ทรงกลับเป็นมนุษย์มีเลือดมีเนื้อด้วยฤทธานุภาพของพระวจนะของพระเจ้าอาหารที่เรารับประทานและถูกย่อยมาเลี้ยงตัวนั้นได้กลับเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ บังเกิดเป็นมนุษย์ทั้งนี้ด้วยฤทธิ์พระวาจาที่อยู่ในคำอธิษฐานขอบพระคุณของพระองค์ ท่านอัครสาวกได้ ในงานรวบรวมคำสอนที่เรียกกันว่าพระวรสารได้มอบสิ่งที่พระเยซูเจ้าสั่งให้ท่านทำแก่เราท่านกล่าวว่าพระองค์ทรงหยิบปังขอบพระคุณและตรัสว่านี่คือกายของเราจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเรา เช่นเดียวกันพระองค์ทรงหยิบถ้วยองุ่น ขอบพระคุณและตรัสว่านี่เป็นโลหิตของเราพระองค์ได้ทรงสั่งคสาวกให้กระทำดังนี้ตั้งแต่นั้นมาเราได้เตือนกันและกันอย่างไม่ลดละถึงเรื่องนี้ คนมั่งมีในพวกเราก็ช่วยคนจน และเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอสำหรับทุกสิ่งที่เราได้รับ เราสรรเสริญพระเจ้า ท่านผู้สร้างสากลโลกโดยทางพระบุตรเยซูคริสต์เจ้าและพระจิตเจ้าในวันอาทิตย์พวกเราสามารถ ที่เป็นสมาชิกของศาสนาจักรนั้น พวกเรา สมาชิกทุกคนที่อาศัยอยู่ในเมืองก็ตามหรือชนบทก็ตามนั้นมาชุมนุมกันฟังและอ่านพระวรสารหรือหนังสือของบรรดาประกาศก มากน้อยสุดแต่โอกาสจะอำนวย เมื่อผู้อ่านจบ ประธานที่ประชุมก็อธิบายพร้อมเชิญชวนทุกคนให้ปฏิบัติคุณธรรมซึ่งเราได้ฟังในบทอ่านต่อจากนั้นทุกคนก็ยืนขึ้นพร้อมกันและภาวนา เมื่อการภาวนาสิ้นสุดลงก็นำปังและเหล้าองุ่นและน้ำมาในที่ประชุม ประธานถวายคำภาวนาและขอบพระคุณด้วยสิ้นสุดความสามารถของตนที่ประชุมให้ความเห็นชอบตอบว่าอาเมน ต่อจากนี้มีการแจกศีลมหาสนิททุกคนที่มาประชุมรับศีลมหาสนิท และสังฆานุกรเชิญศีลมหาสนิทไปส่งให้คนที่ไม่อยู่ในพิธี คนร่ำรวยให้ทานตามจำนวนที่เขาสมัครใจ ทรัพย์สมบัติที่รวบรวมนี้มอบให้ประธานดูแลซึ่งประธานเองก็เอาเงินนี้ไปช่วยเด็กกำพร้าแม่ม่ายและผู้ที่เดือดร้อนด้วยประการต่างๆเช่นคนป่วยคนถูกจำจองแขกต่างบ้านสรุปแล้วท่านเอาใจใส่ทุกคนที่ขัดสนเรานัดประชุมพร้อมกันวันอาทิตย์เพราะเป็นวันต้นสัปดาห์เป็นวันที่พระเจ้าทรงจัดความมืดทรงขจัดความมืดและความสับสนวุ่นวาย ได้เนรมิตโลกสำเร็จบริบูรณ์และเนื่องจากในวันนี้เองที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายพระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนวันศุกร์และวันอาทิตย์พระองค์ทรงประจักษ์แก่บรรดาคริสตสาวกและสานุศิษย์ ได้สอนพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆซึ่งเราได้มอบให้ท่านนำไปรำพึงถึง ครับนักบุญยุสติน มรณสักขีนะครับก็ได้พูดชัดเจนนะครับถึง บูชาขอบพระคุณหรือมิสซานั่นเองนะครับท่านก็พูดไปอย่างที่ได้พูดไปเมื่อวันก่อนเหมือนกันใช่ไหมในบูชานั้นมีสองภาคสำคัญคือภาควัจนะพิธีกรรม คือภาค บทอ่านนั่นเองภาคบทอ่านซึ่งประกอบไปด้วย บทอ่านจากพระธรรมเก่าบทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวกในพระธรรมใหม่และสำคัญก็คือบทพระวรสาร ที่เป็นบทอ่าน ที่สำคัญที่สุดแล้วและเมื่ออ่านบทอ่านเสร็จแล้ว ภาคบทอ่านนั้นถือสำคัญเป็นพระวจนะไม่ยิ่งหย่อน เพราะว่าเราถือว่าพระวาจาพระเจ้านั้นเป็นสิ่งสำคัญด้วย และจึงถึงภาคศีลมหาสนิทที่ ประธานในพิธีคือพระสงฆ์เสกศีลนั่นนะก็เป็นเรื่องราวที่เราร่วมจิตร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ เข้าไปรับศีลมหาสนิทรับพระกาย ของพระเยซูเจ้าโดย ปรากฏเป็นแผ่นปังและองุ่นที่ ได้รับการเสกนั้นนั่นคือบูชาขอบพระคุณนักบุญยุสตินได้พูดถึงความสำคัญตรงนี้นะบอกว่าการบูชาศีลมหาสนิทนั้นมีความหมายมีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งสองภาคคือภาควัจนะพิธีกรรมกับภาครับศีลมหาสนิทเพราะฉะนั้นพี่น้องการไปร่วมบูชาขอบพระคุณใช้เวลาประมาณ45นาที1ชั่วโมงในวันอาทิตย์เนี่ยวันพระเจ้าเนี่ย ก็จะพบทั้งสองภาคนี้เพราะฉะนั้นการไปร่วมบูชาขอบพระคุณพระเจ้าจึง ต้องไปให้ครบตั้งแต่เริ่มมิสซานะเริ่มพิธีบูชาขอบพระคุณจนกระทั่งจบพิธีแล้วก็พบปะพูดคุย มีประชุมมีอะไรต่างๆมันที่เราทำกันเป็นประจำเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะ ในชีวิตประจำวันของเราที่เป็นคาทอลิกในวันอาทิตย์ ไม่ใช่ ไปรอพระสงฆ์เทศเสร็จแล้ววันนี้ไม่ค่อยชอบฟังเลยพระสงฆ์นี่พ่อนี่เทศยาวเพราะนั้น ไม่ไปแล้วให้พ่อเทศเสร็จแล้วไป <laughs> นั่นคงไม่ใช่เจตนาที่ถูกต้อง ต้องไปรับทั้งพระวาจาและรับทั้งพระกาย ของพระคริสต์เจ้านี่คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นขอพี่น้องทำวันนี้ให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ทำวันนี้ให้เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราจะได้มีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระหรรษทานและพระพรของพระองค์ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเถิด